สวัสดีค่ะ กิฟวิภาดาคำมงคลนะคะ ก่อนที่กิฟจะมารู้จักธุรกิจยูซาน่า กิฟเปิดร้านหมูกระทะ ร้านปันสองเนื้อย่างเกาหลีอยู่ที่จังหวัดอุดรธานีค่ะ ใช้ชีวิตเถ้าแก่อยู่ สิบเจ็ด ปีเต็มๆค่ะทุกท่าน ทำให้กิฟน่ะไม่มีเวลาให้กับครอบครัว สุขภาพก็คือเริ่มแย่ คือเราไม่มีเวลาออกกำลังกายได้ไปใช้ชีวิตท่องเที่ยวอะไรเลย ตั้งแต่กิฟตัดสินใจเข้ามาอยู่ในธุรกิจยูซาน่าทำให้กิฟและครอบครัวนี่ค่ะมีสุขภาพและคุณภาพชีวิตที่ที่ดีขึ้น มีเวลาได้ไปใช้ชีวิตได้ไปท่องเที่ยวทั้งในประเทศและต่างประเทศ เที่ยวกันแบบครอบครัวนะคะ กินหรูอยู่ดีอยู่ฟรีเที่ยวฟรีกับยูซาน่าค่ะ แล้วกิฟนะคะอยากจะเชิญชวนทุกท่านนะคะ มาได้รับโอกาสเหมือนอย่างที่กิฟและครอบครัวได้รับแบบนี้ค่ะ โดยการเปิดโอกาสให้กับตัวเองนะคะ ลองเข้ามาเรียนรู้มาศึกษาในงาน โอ พี พี ของยูซาน่าเราค่ะ